ยูเวนตุสต้องการที่จะจีบเฟอร์มิโน่นะครับไปอยู่กับเขานั่นเองนะครับแม่ได้ยินข่าวนี้นะครับผมรู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองนะครับก็ชื่นชอบนะครับบ๊อบบี้เฟอร์มิโน่นะครับผมนะคือเฟอร์มิโน่เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับและอย่างที่รู้กันดีว่าเราเคยเสียเอมเรชานนะครับนะตอนหมดในส่วนของสัญญานะครับไปให้ยูเว่แบบฟรีเอเจนต์นะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนะครับปล่อยกองหน้านะครับไปแล้วสามคนเลยนะสามคนเลยนะครับตัวหลักเป้งๆเลยก็คือซาดิโอมาเน่ ตัวต่อมาก็คือดีวอกโอริกี้ตัวต่อมาก็คือทาคุมิมินามิโนะ สามคนนี้นะครับถือว่าสะเทือนนะครับแกเสริมหอกนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือเป็น นักเตะที่แพงอันดับหนึ่งนะครับของทีมนะครับดาร์วินนูนเยสมานะครับพร้อมกันนั้นก็ก่อนหน้านี้เตรียมการมาแล้วนะครับก็คือซื้อลุยดิอาสมา มีนูนเยสดิอาสนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นะครับ มีโจต้านะครับตอนนี้เนี่ย แล้วก็มีบ๊อบบี้เฟอร์มิโนมีอยู่ห้าคนเนาะอยู่ห้าคนแบบตัวหลักๆนะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีของบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเนี่ยดูทรงแล้วนะครับนะยังง่ายยังไงนะครับเจอกันคล็อปก็ไม่น่านะถ้าเท่าที่ดูนะครับแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เรื่องของฟุตบอลก็ไม่แน่นอนเนาะไม่น่าจะปล่อยไม่น่าจะปล่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาสูญเสีย เขาเรียกว่าอะไรสูญเสียนักเตะไปสามคนพร้อมๆกันเนี่ยแล้วเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆด้วยแล้วปีหน้าอีกอะครับปีหน้าที่โมซาร่าจะหมดสัญญากับบ๊อบบี้เฟอร์มิโน จะหมดสัญญาอีกนะครับในการที่เอานูนเยสมานะครับโจต้ามาและดีอาสมาเนี่ย ในการถ่ายสายเลือดหรือมาทดลองเล่นระบบของ ลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย ในบางครั้งเนี่ยนะครับ มันต้องปรับจูนกันเป็นปีสองปีเลยนะกว่าจะเข้าฝักเข้าฟอร์มเข้าแผนเข้าระบบนะครับนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าครอปนะครับเปลี่ยนแผนใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ย นะครับบ๊อบบี้อาจจะอยู่ยาวจนแขวนสตั๊ดเลยนะครับจริงๆบ๊อบบี้ยังไม่ได้อยากจะย้ายจากลิเวอร์พูลนะครับแต่ด้วยคือลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับก็กำลังที่จะตัดสินใจนะครับเพราะอายุอานามแกก็เยอะแล้วนะครับนะสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็สัญญาจะเหลืออีกปีเดียวบวกกับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย มีอาการรบกวนในเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาแล้วก็ฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดี ฟอร์มบ๊อบบี้ไม่ค่อยดีเพราะมันไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการบ้านชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าพูดเรื่องของความแบบ ความสัมพันธไมตรีหรือความยินดีหรือความที่ต้องการเนี่ย บ๊อบบี้เฟอร์มิโนต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับไม่ร้องเรียกเรียกร้องไม่ต้องการอะไรเลยนะครับเผลอๆเซ็นค่าเหนื่อยเท่าเดิมแกก็เอานะครับเพราะแกต้องการที่จะไม่ไปไหนแกอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลมากๆครับเป็นแบบโอ้โหใจมาก่อนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใจมาแบบนี้ผมเชื่อว่าเจอเก้นคล็อปนะครับ ก็น่าจะใจกลับนะครับบอกว่าเซ็นบ๊อบบี้เถอะสามสิบเอ็ดยังเล่นได้อีกตั้งสามปีเนี่ยสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่เซ็นไปเลยนะครับอันนี้เชียร์ออกหน้าออกตานะครับแต่ว่าในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นลูกกลมๆนะครับทางสโมสรเขาก็คงมีการบ้านให้ทำนั่นแหละนะครับต้องเอาใจช่วยนะครับนะให้บ๊อบบี้เฟอร์มิโนเนี่ยกลับมาในฤดูกาลหน้า อาจจะมาปรับแท็กติกใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง และบ๊อบบี้ห้อยนะครับเป็นคนที่เชื่อมประสานให้บอลออกด้านข้างไปยังโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือหลุยส์ดิอาซหรือจะส่งไปยังกองหน้าของเรานั่นก็คือดาร์วินนูเยสนะครับ นะต้องเอาใจช่วยกันนะครับในส่วนของดีลเนี้ยนะครับดีลของยูเว่นะครับจะมาจีบจะมาสอยเฟอร์มิโนนะครับ คือผมเองก็ไม่รู้ว่าค่าตัวเนี่ยเท่าไหร่แหล่งข่าวก็บอกว่ายี่สิบล้านปอนด์สามสิบล้านปอนด์อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมดูแล้วเนี่ยมัน มันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับครอปน่าจะไม่ปล่อยนะครับนะซื้อตอนนี้ไม่น่าจะปล่อยแต่ว่าหมดฤดูกาลเนี่ยหมดสัญญาเนี่ยไม่รู้ว่าบ๊อบบี้เฟอร์มิโนจะเป็นอย่างไรนะครับอย่ารอให้ถึงมกราคมปีสองพัน สองสิบสามนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นกฎบอสแมนทันทีนะครับที่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ต่อสัญญานะครับยังไม่ได้เซ็นสัญญาขยายสัญญาเนี่ยนักเตะจะสามารถเจรจาและย้ายออกหรือเซ็นสัญเซ็นสัญญาหรือตกลงกับ ทีมอื่นๆล่วงหน้าได้เลยเป็นกฎของบอสแมนนะครับก็หวังว่าลิเวอร์พูลนะครับจะทำการบ้านในข้อนี้ครับของบ๊อบบี้เฟอร์มิโนได้เป็นอย่างดีนะครับนักเตะที่มีใจขนาดนี้นักเตะที่มีทัศนคติที่ดีขนาดนี้นักเตะที่ คนคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกองหน้าปกติจะยิงนะครับแต่บ๊อบบี้ไม่ใช่ประเภทกองหน้ายิงนะครับใจกว้างนะครับและอ่านเกมขาดเป็นตัวที่ลิเวอร์พูลมีแล้วมีสีสันนะครับนะแล้วเจอเก้นคล็อปเนี่ยแกชอบมากๆนะครับนะแกชอบมากๆในส่วนของบ๊อบบี้เฟอร์มิโนนะก็ ผมคิดว่าปีนี้ไม่เกิดหรอกในดีลของยูเว่กับเฟอร์มิโนนะครับนะนะแต่ว่า อยากให้อยากให้ได้ยินข่าวดีจังเลยถ้าข่าวดีที่สุดในปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย ข่าวดีที่ผมรอนะก็คือการเซ็นสัญญาขยายสัญญาของบ๊อบบี้เฟอร์มิโนนะครับหวังว่าลิเวอร์พูลนะครับและเจอร์เก้นคล็อปและตัวบ๊อบบี้เองจะโชว์ผลงานได้ดีและก็อยู่กันยาวๆนะครับสวัสดีครับ